3 2 1 0 let's go วู้ฮู้หลุมศพลงไปแล้ว โอ้ สวัสดี เอ้ย easy ว่ะ โอ้โห เดี๋ยววางอันนี้ดีกว่า mortar นะ อ้าว mortar ไม่ยิง ดูดิ mortar ไม่ยิง เฮ้ย mortar ไม่ยิง จำได้ว่า 6 เดือนที่แล้วก็ยิงไม่ออกไม่ใช่เหรอ 6 เดือนนี้ก็ยังยิงไม่ออกอยู่ดี tester ก็มีตั้งเยอะตั้งแยะทำไมไม่บอกอ่ะ
เนี่ยโอ้โหได้เล่น patch ใหม่ก่อนคนอื่นเขา
ไอ้ mortar เนี่ยมันเป็น mortar egg hunt mortar egg hunt ติด bug ยิงไม่ออก เป็นอย่างนี้ตั้งแต่อัปเดตฮาโลวีนปีที่แล้วแล้วตอนนี้ก็ยังไม่แก้ ตอนนี้ฮาโลวีนปีนี้ก็ยังไม่แก้ bug 6 เดือนนี้ก็ยังไม่แก้ ทำไม tester ไม่บอกบิโลหน่อยว่ามันยิงไม่ออกอ่ะ ผมรู้นะว่ามี tester ที่เป็นคนไทยอ่ะ mortar เองไปแล้วหมดประโยชน์หนีไม่แก้ bug อย่าให้รู้นะว่าใครเป็น tester เกมเนี่ย เล่นเกมแล้วไม่ยอมไปบอกเขาว่าเกมมันมี bug สักพัก tester มาเม้นใต้คลิปบอกว่า จริงๆผมบอกบิโลแล้วนะครับ แต่บิโลเขาไม่ยอมแก้ bug ให้
เรียบร้อย
รู้ไหมทำไมบอสถึงเกือบเข้าประตู เป็นเพราะ mortar bug ยังไงล่ะ คิดว่าเท่เหรอฮะ ขึ้นไปยืนข้างบนอ่ะ เดี๋ยวก็รู้กัน เดี๋ยวได้เจอกันแน่ ลาก่อนไอ้บอส นึกว่าจะเก่งเชียว มันต้องลองและรอบที่2เดี๋ยวลองสุ่มตี้ไปเล่นดู เดี๋ยวเราก็รู้ว่าเป็นไง วาง scout อย่างนั้นเหรอ ไม่ วิธีการชนะโหมดนี้ที่ดีต้องวาง hunter ตั้งหากล่ะ นี่ แล้วก็ตั้งเป็นยิงตัวที่เลือดเยอะที่สุดก็คือสตอง ตั้งเป็นสตองนะ สตองเกต มั้งนะ ไม่รู้อ่านถูกเปล่า บรรยากาศมันเงียบอ่ะ เปิดเพลงดีกว่า นี่ดีเจมา ต้องฟังเพลงนี้ ผีมาแล้วนี่ไง ยังไงก็ไหว หรือเปล่าวะ เฮ้ย เอ็งไม่อัพ commander มองเห็นผีอ่ะ เฮ้ย ไม่ใช่ดิ ทำไมเอ็งไม่อัพ hunter มองเห็นผี เห็นไหมถ้าทุกคนช่วยกันผีก็จะตายไวขึ้น เห็นเปล่า เนี่ยแป๊บเดียวก็หมดแล้ว easy อ่ะ ผีเลือดเยอะมาแล้ว ผีเลือดเยอะมาแล้ว หวังว่าผีจะตายหมดนะ เพราะว่าเลือดมันเยอะมาก minigun ผมยังมองไม่เห็นผีเลย แผนสำรอง ขายทิ้ง minigun ยิงมัน โอเคเยี่ยม ตาย เออ <laughs> ตายหน้าประตู เอาพึ่งไปกิน นี่ ฝากยิงหมาป่าด้วย เอาพึ่งไปกินก่อนแล้วกัน หมาป่าวิ่งไปแล้ว แล้วมีผีเดินตาม โอ้ย แล้วเขาก็ตาย หมาป่าเยอะเหมือนกันเนี่ย มีโอกาสแพ้อยู่ งั้นเอาพึ่งไปกินซะ เทิร์นของฉัน น้ำพึ่งจากรัง นี่ระเบิด อ้าวบอสมาเหรอ เร็วชะมัด สงสัยเขาต้องอัปเกรด minigun ให้ตันอีกตัวหนึ่งแล้วมั้ง ตัวนี้ทำเป็นหมื่น damage แล้ว นี่นายไม่รู้เหรอว่า Accelerator ไม่ยิงบอสอะฮะ จะบอกอะไรให้ทุกคน Accelerator ไม่ยิงบอสนะ เผื่อไม่รู้ มันยิงแค่ลูกน้อง เนี่ยเห็นไหมมันยืนนิ่งเลย มันจะตายไหมวะมันจะตายไหมนะ มันบอสจะตายไหมนะ เลือดเหลือ8,000แล้ว บอสจะตายหรือเปล่า เรามาดูกัน ช่างเป็นอะไรที่ลุ้นจริงๆ แต่ดูเหมือนว่าบอสจะตายแล้ว เสียใจด้วยนะ ฮ่าสุ่มตีได้อย่างชนะเลย โอ้เย่โอเค let's go โอ้โห มี3คน เหมือนมีแววที่จะแพ้นะเนี่ย มีโอกาสแพ้อยู่นะเนี่ย มีโอกาสแพ้ แต่ก็ไม่ได้บอกว่าจะแพ้สักหน่อย จริงไหมล่ะ ตึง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  ตอนนี้มี hunter ตัวเดียวที่สามารถยิงผีได้ แล้วก็ตัวนี้เพิ่งยิงได้เมื่อกี้ เท่ากับว่ามีโอกาสสูงมากที่จะแพ้ ตัวนี้เลือด40 ตัวนี้50 50 50 50 โอเค เราจะเข้าสู่ช่วงโฆษณากันก่อน ร้าน MARU SHOPT บริการกดผลกดเพชรกด game pass มีหลาย map เลย มี Anime Dimension All Star Tower Defense Blox Fruits King Legacy ลิงก์อยู่ใต้คำอธิบายคลิปนะครับ ตอนนี้เราอยู่กับแก๊งคอสเพย์อ่ะ มีทั้ง Commander แล้วก็ Ranger จะไปงานคอสเพย์ที่ไหนครับเนี่ย มันจะไปงานคอสเพย์ที่ไหนวะ สงสัยอยากไปงานคอสเพย์แล้วแต่งตัวเป็นอะไรครับ นี่ผมแต่งเป็น Ranger จาก TDS ส่วนผมแต่งเป็นCommander จาก TDS สงสัยน่าจะชอบใน Tower Defense มากๆ แถมตอนนี้เรามีรถด้วยเลือด60 ดอมเป็นคนขับ เนี่ยดอมจริงด้วยเนี่ยหัวโล้นเนี่ย ดอมแน่ๆ ขอเพลง Left 4 Dead อย่างมั่นตอนนี้ เปิดคอนเสิร์ตได้เลย ดีนะไม่เปิดเพลงหมอลำ ถ้าเล่นกับเพื่อนผมจะเปิดเพลงหมอลำ ถ้าเล่นกับคนไม่รู้จักจะเปิดเพลง Left 4 Dead เดี๋ยวฝรั่งงงบอกว่า เฮ้ย you เปิดเพลงอะไรเนี่ย ฟังไม่รู้เรื่องเลย เราจะใช้ swarmer ปารังผึ้งเข้าไปในกองเห็ดนะ ฝากผึ้งด้วย นี่เอาไป หมาป่าวิ่งแล้วพวก หมาป่าวิ่งแล้ว หมาป่าจะเข้าประตูแล้วเฮ้ย เอ้ย ตอนนี้รู้สึกว่าไมค์ผมช็อตอ่ะ ช่างมันเลยกันนะสำหรับใครที่เล่น Night 2ตอนนี้แล้วยังเล่นไม่ผ่านอีก คือย้ำไว้นะว่าผมไม่ได้ทำคลิปสอนผ่านนะ แล้วก็ไม่ได้กะจะทำด้วยสำหรับใครที่ไม่ผ่านเลยกันนะ ผมแนะนำว่าให้มาที่ Discord OOF นะ เพราะว่า Discord ผมก็เล่นกันอยู่นะ เอาละเอาละ ตอนนี้เราอยู่กันที่หน้า Discord ของ OOF นะ เวลาเราเข้ามา เราจะสังเกตได้ว่าตอนนี้ไม่มีใครสามารถมองเห็นห้องได้เลยนะ ห้องกดก็สามารถดูได้นะ เป็นห้องเดียว แล้วก็ห้องวิธีการเข้าเซิร์ฟเวอร์นะสำหรับใครที่มาดูคลิปนี้แล้วไม่ต้องอ่านตรงนี้ก็ได้นะ เอาเป็นว่าเรามาเริ่มกันเลยดีกว่า ก็คือกดคำว่าเสร็จสิ้น แต่ถ้ามันเป็นภาษาอังกฤษทุกคนก็กดคำว่า confirm สำหรับคนที่ยืนยันตัวตนนะก็แค่กดติ๊กถูก แล้วกดคำว่าส่ง แต่ถ้าใครไม่ได้ยืนยัน Gmail ก็อาจจะส่งไม่ได้นะ ต้องยืนยัน Gmail ก่อน Gmail Discord อ่ะ โอเคส่งปุ๊บ เห็นไหม easy เนี่ย easy เห็นไหมมองเห็นทุกห้องแล้ว จะมีห้องแนะนำตัว เราจะแนะนำตัวหรือไม่แนะนำตัวก็ได้นะ แล้วแต่ แต่ถ้าอยากให้คนรู้จักก็จะเขียนเอาไว้ก็ได้ แต่ถ้าแบบผมไม่อยากให้ใครรู้จักอ่ะ ผมอยากเป็นคนไร้ตัวตนก็ ไม่ต้องพิมพ์ แล้วก็จะมีห้องแชทนี่ห้องแชทก็จะคุยกับเรื่อง อะไรวะเนี่ยแม่งส่งมีมกันเฉยเลย เอาเป็นว่านี่เป็นห้องแชทนะไม่ใช่ห้องส่งมีม ถ้าใครอยากส่งมีมก็ต้องไปส่งในห้องถังมีมนะ แต่คือไอ้พวกนี้มันไม่ฟังกันไง มันชอบส่งมีมกันอะไรประมาณนั้น จริงๆมีมมันก็ส่งได้แต่อย่าเยอะ นี่ก็จะคุยกันเรื่องเกี่ยวกับ Tower Defense นะเนี่ย นี่ก็คุยกันเรื่อง Tower Defense เนี่ย อันนี้ก็ Tower Defense คือช่วงนี้ Tower Defense มันอัปเดตไง คนก็เลยคุยเกี่ยวกับเรื่อง Tower Defense เป็นพิเศษหน่อยสำหรับใครที่ต้องการที่จะหาคนเล่นด้วย ก็ลองพิมพ์ดูอาจจะมีคนไปเล่นด้วยกันก็ได้ แล้วก็ถ้าใครเป็นคนที่ชอบวาดรูปแล้วอยากลงผลงานก็สามารถลงได้ตรงห้องนี้เลย เป็นห้องผลงานวาดรูปว่าใครมันวาดดีโอวะเนี่ย เราสามารถเอาผลงานที่เราวาดรูปมาลงที่ดิสนี้ได้นะ ก็คือแบบอยากอวดผลงานตัวเองวาดรูปมาไม่มีใครดูก็แบบมาลงดิสเนี่ยเออเดี๋ยวคนนี้ก็ดูไงแล้วก็ถ้าใครอยากวาด fan art ก็ส่งที่ห้อง fan art ได้นี่จะมี fan art อบอุ๊บอยู่ แล้วก็พอส่งปุ๊บผมก็จะเอา fan art ไปขึ้นคลิป แต่จะเป็นคลิปที่ยาวเกิน 5 นาทีนะ ถ้าคลิปไหนใน channel ผมต่ำกว่า 5 นาที ผมจะไม่ใส่ fan art นะ แล้วก็นี่ด้วย showcase สำหรับใครที่เป็นนักปั้นโมเดล หรือว่า อยากลงผลงานใน Build a Boat ก็สามารถลงในห้องนี้ได้เหมือนกัน จะเป็นโมเดล Roblox หรือโมเดลจากที่อื่น หรือว่าเป็นผลงานที่ปั้นในชีวิตจริงอะแบบว่าเราปั้นดินน้ำมันอะแล้วมันสวยอะลงในห้องนี้ก็ได้ แล้วก็อย่างสุดท้ายที่อยากจะเตือนเลย ตอนที่เข้ามาใน Discord OHM OOF เตือนเลยนะสำหรับดิสนี้ก็จะเป็นดิสที่อยู่กันแบบสบายๆหน่อย ก็คือผมก็จะเข้าห้องคุยทุกวันอยู่แล้วส่วนใหญ่ แต่บางวันก็ไม่เห็นเพราะว่าผมไปเข้าห้องคุยที่แบบคนอื่นมองไม่เห็นแล้วผมไม่รู้ตัวจบ เราจะเห็นได้ว่า Discord นี้มีกฎอยู่นะ ทุกคนก็สามารถไปอ่านได้นะนี่ผมลงทุนแบบว่าวาดรูปเลยเนี่ยเป็นภาพประกอบให้ดูได้แบบดูง่ายๆ แล้วไม่น่าเบื่อเกินไป เออ แต่จะมีกฎอยู่ข้อหนึ่งที่ไม่มีในนี้ ก็คือกฎที่มีชื่อว่าห้ามกวนตีนแอดมิน อันนี้คือกฎที่ไม่มีเขียนในนี้นะ แต่เอาเป็นว่าห้ามกวนตีนแอดมิน โดยเฉพาะแอดมินที่ชื่อว่า Commander เราจะมาบอกวิธีการอยู่ดิสอบอุ๊บแบบไม่ให้โดนแบนนะ ก็คือมีอย่างเดียวเลย ห้ามกวนตีนคนที่ชื่อว่า Commander จะกวนตีนใครก็กวนได้หมดแหละ แต่อย่าไปกวน Commander มัน ถ้าอยากอยู่ Discord นี้แบบไม่โดนแบนอยู่แบบสบาย อย่าไปกวนตีน Commander โอเคไหม Commander มีอะไรจะฝากบอกคนที่จะเข้า Discord อบอุ๊บบ้างไหม
อย่ากวนตีนใส่กูแล้วกัน
อย่ากวนตีนเขานะ โดนแบนนี่ผมไม่รับผิดชอบด้วยนะ เตือนแล้ว